เราเราเรา
เดียวพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ได้มาดิ
ของทีมอ
พี่ชนะเขาได้
เอาเลือกเลยผม เอาไฟไปช่วยเขาหน่อย วีบอลเนี่ยบอลเตะวีอยู่ไหนล่ะวีไหม
ได้
วีเตะยังแต่วีแล้วล่ะ
ยาวหลวงพ่อเงินแล้วอ่ะ
ด้านหลังไม่ด้านหลัง
วัดบอล
มากดดันเถอะวะ
เดี๋ยวกดดันกัน
เฮ้ย รุนรุน เฮ้ย
ขาเขาสั้นเขาโดนขาเรียบร้อยเลย หยอดอย่างเดียวเลยพี่หวาย
รุนหนึ่งศูนย์ หนักยาวไอ้ที่เปิดนอก
ลูกท้ายก็อยู่อยู่อยู่ที่เดิม
เฮ้ย เฮ้ยนี่นะ ชอบอ่ะ ใครใครจะเปิดใครเนี่ย โอ้ตายเลย
เอ้าทีมนี้เนี่ยเสื้อม่วงไส้แตกเลยนะแต่กูไม่ได้เลยนะ
ไป ปากพวกวักแน่ๆรอเฮ้ย เฮ้ย
บอกนะ
ยอดยอดยอด
เฮ้ย
โอ้ย
เปิดทำไมเนี่ย เปิดทำไมเนี่ย
โอ้เมื่อกี้นี่ไปถ่ายไม่เหลียวว่ามึงอยู่
สองหนึ่งกรรมการผ่าป้ายด้วยเหรอ สองหนึ่ง ชัดเจนนะสองไว้นะชัดเจนชัดเจน
แม่เก้า เฮ้ย เฮ้ยสองเท่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรงแรงแรงไม่ได้กินที่โฮงนะเบา
เดี๋ยวนะ
ได้ประสบการณ์อย่างเดียวได้ทั้งประสบการณ์เสียงเหนียว เฮ้ย เอาละ เฮ้ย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  พี่โบมันยังหนี
ไม่อ้อมแค่โดนหัว
ทางนี้ทางนี้ได้ ยาวมา สองสามสองสามยืนยืนยืนน้องเขาดูจริง ยาวยาวนัก
ยาวแล้วเปลี่ยนตำแหน่ง ต่อไปนี้ตรงแล้วเนี่ย
ดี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 ทำดี ทำดีทำดี
เฮ้ย มันติดนึกก็ไป
เอาเหลี่ยมกับเสียงกล้วยเนาะ เสียงกล้วย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอาไป
เฮ้ยเรียบร้อยอ้าวโดน
เจ้ากระทงย้อนให้มันเนาะ ดี ตัวเตะไม่ดีลูกนี้
สี่สามสี่ ยาวหนักยาว เอาพี่พงษ์ด้วย
ตามเสียง
เฮ้ยยาวคมว่ะ
เฮ้ย
เออกาแฟกาแฟลำไย
เอาเว้ย
กาแฟลำไยแบบนั้น
กินกาแฟนะ
ไปขอเลยนะ
กินอะไรกาแฟตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ย
กาแฟตอนนี้ไม่ใช่นะ
เขากินกาแฟตอนนี้
เปิดได้แล้วเปิดเปิด
เขากินตอนนี้ไม่ต้องนอนแล้ว
ง่วงอีกเช้าก็ง่วง
นักเย้า
หนักเดินอยู่ห้องแอร์
แล้วพี่มากินตอนสี่โมงเย็นน่ะเขาซื้อมาแล้วความความอยากกินเลยแม่ซัดเลยกระป๋องเขียวกาแฟ โอ้โหตีสองไม่หลับเลย นอนนอนเลยก็ไม่หลับ
หยอดนะหยอดนะหยอดนะ หก เน็บ เฮ้ย
ยกยกยก ยาวหน่อยยาวหน่อย
เฮ้ย เจ็บไปไป ยาวไปเร็ว ไป เฮ้ยยาวไปยาวนี่แหละ
เสียเยอะจังวะ
เรื่องตามก็ได้แต้มอ่ะ
ดีแล้วไม่บอกไหม เอายังไม่ได้เผา
เฮ้ย
เอ๊ะอยู่บ้างครับผม เดี๋ยวมาหน่อยยาวขอชมหน่อยเร็ว
หนักยาว เฮ้ยหกแปด มันสืบเสียทั้งหมดเลย
ตั้มตั้มสยาม
สู้ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
ออก
เฮ้ย
เปิดป้ายหน่อย
แปดเจ็ด
ได้เปิดป้ายหน่อยดูแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ยาวมายาวเล่นไหม
เอาเดี๋ยวอยู่เอา
นัด
เขาตั้งกันได้ ก็ดีหน่อยตั้ง
เอา ไปชม
ไปเอา
เน็บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนยิงเลยเฮ้ย
หลังใหญ่นะเว้ย แสงว่ะ
แรงแรงเลยเอา เฮ้ย
มายากไม่ต้องมาหรอก
มาหาพี่พงษ์นะยากหน่อยนะ
เขาเรียกอะไรทำ
ที่เรียกใหม่
เออแต่มันขึ้นมาเรียก แต่ว่ามันขึ้นเองนะ เคยเนี่ยเออเหมือน
เฮ้ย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 
พี่อ่ะ
เฮ้ย
เอาเข้ามาเป็นมันปูนะไปนอนออกม่วงเป็นสีม่วงเลย
เฮ้ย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 ทำไมเล่น
สวยบล็อกขวา
โอ้ย
ถึงไหมพี่
อ้าวเฮ้ย
เปิดสามหมื่น
นี่ไม่ใช่ทางผมไม่รู้
เฮ้ยเรียบร้อยเดี๋ยวต้องบอกกรรมการ เก้า
ไปไปเอา
นี่
ออกไปก่อน
นี่ไงดูนะ
เฮ้ย เฮ้ย เก็บ เฮ้ย
ผมดูไอ้สวยๆอ่ะมันเดินเคาะท้ายเนี่ย ใช่ไอ้คน
เสือไม่เข้าเลย
อ๋อเมย์
ไอ้เด็กที่ไม่รู้ไม่รู้
ผู้หญิงเหรอ
อันนี้
เฮ้ยศูนย์เฮ้ย
ร้อยเหรียญอ่ะ
อยากจะจอดแน่ตรงนี้
นี่เหรียญอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เขาเรียกว่าปล่อย ปล่อย
เฮ้ย
พาหลัก
เฮ้ย ศูนย์สาม
ภาพ
เก่งเอาไว้
ไม่ไม่แต่มันสวยจริง
ร้อยเหรียญ เหรียญสิบ
เอา
เหรียญสิบ
เฮ้ย
เทศกาลอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
ร้อยเหรียญ
หมดเกมแล้วเตะลูกเดียว สี่ศูนย์ไปเร็ว
เหรียญที่ลึก
ได้ลูกเสิร์ฟ
เฮ้ย เฮ้ยเตะมา
เหรียญสิบพี่ว่ะ
โอ้ย
เทศกาลนั่นเทศกาลนี่นะ วันนู้นวันนี้นะ
เดฟสันตึงเหรอเอ้าเดฟเซิร์ฟให้เดฟเซิร์ฟให้
ร้อยใหญ่อะที่ไปแลก
สี่เดฟเซิร์ฟให้
เกม
ดีดีดีไปไป
ไปไปไป
สี่สองต่อ เกี่ยวผมว่าจะไม่มีดิวเกิดขึ้น
แต่มันใส่ซองรีพอร์ตมันร้อยยี่สิบเอาก็ล่ะ
เอาร้อยยี่สิบ
เฮ้ย
มีเอามีอยู่แม่ต้องปิดไปเลยช่วงนี้ต้องเอามาขาย
เฮ้ย
ขายต้อง
เฮ้ย
เลยเปิดได้เมื่อกี้นะ
ทีมต่อไปทีมต่อไปมิตรวี
เอาคู่เหรอ
เดียวเดียวเดียว ยาว ขอบคุณยาว ไปไปลงไปลงไปลง
โอเคต่อไปต่อไป
เดี๋ยวโอกาสเนาะไป
เฮ้ยทางแปรนะ ไม่มีทางแปร
เข้ามาเลยมา
เอ้าแม่กูก็รู้เสิร์ฟไปทางไหน เอ้า
ตอนนี้เต็มอ่ะ
ไปรถถึงเลยเหรอคุณโก
คู่นู้น
หวานหวานประเด็นติวะ
เป็น
ตาแซ่บประเด็นติ
ต้องเชียร์สองทีม
เฮ้ย
เราต้องเชียร์สองทีมอ่ะ ที่ฝั่งนู้นได้ลูกอะไร
โอ้ย
ที่ฝั่งนู้นได้ลูกอะไร
ทำยังไงชนะดีกว่า
มา
ใช่ไหมนิด เขานำไปสิบสี่สิบสองใช่ไหม พอที่ โยนไม่เข้าเราโยนออกหลัง เลยมาทางนู้นสองลูก ลูกท้ายก็เลยไม่ไปตัดไปทางนู้น
เฮ้ย
มันมาหักไป
ดันเลย
เฮ้ยเสิร์ฟเป็นว่ะทางเก่งวะ
เฮ้ย
ไปไปเจมส์ทำถูกแล้วทำถูกแล้วตะกันแหละตะกันแหละโดนแน่ ต้องโดนสักลูกแล้วต้องโดนต้องโดน
แลกกันมาเลยทีเดียวเชียว
อาการว่ามันยากัน
ยังข้ามมาอีก
ถ้ารองเท้านะแต่ทุกอย่างอร่อย
เฮ้ยห้ามอ่านของกีฬาแบบนี้สิ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสองหก
ของเรา
มาเลยหนู
เฮ้ย น้องเจฟครับหล่อแท้
เฮ้ย มา
ตัวล้านอาเลย
มาเลยหนู
โอ้ยโยนไปแล้ว
กินลังสี
เก้าสี่เฮ้ยเก้าสอง
คือคำสั่งจากนายหรือว่าคำสั่งใหญ่
มีคำสั่งเรื่องนี้เลย
เฮ้ย
ไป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 
รถรถรถผม เอา เอา
หลายครั้งเกินว่ะ เจฟมึงต้องทำยังไง
ตัวเดียวเลยพี่ตัวเดียวเลย
เป็นตาแซ่บว่ะ
ตัวเดียวเลย
โดนเอา
คนที่คุณก็รู้ว่าใครจัดไป
เอามาหลอกเอามาหลอก มันยืนหลอกเฉยหนึ่งสอง เฮ้ยแล้วข้าวแล้ว สาม ศูนย์
แต่ประวัติเขาบอกว่ารุ่นเนี้ย เครื่องบินทหารแต่บินไปเลยบินไป
อย่างสวย
เข้ามาไป เครื่องบินไม่ไป พอดีข้างหน้าลมแรงฝนตก ทำเครื่อง วันนี้ทหารเลยไปหาว่าวัดตรงเนี้ยวัดอะไร
เฮ้ย มานะมานะ ลงลง ตา
ไป เจฟหมดความมั่นใจแล้วหมดความมั่นใจแล้วไปเลย
ยัง
เออ ไม่เห็นมันจะไปรับเลย มันไปดูอย่างเดียวเลย
แซ่บไม่รับไม่รับ เฮ้ย เอา ไปไป ไม่ว่าเจ้าเรื่องจริงไปไป เอาเนี่ยเอาเนี่ยคุณได้บอกเป็ด เต้เต้เร็วเอา
ให้ดูสักลูกเลย
เอ๊ะ
เฮ้ย
สองทีสองที
มาไงเนี่ย
จานละหนึ่งอ่ะ แม็กอะขยามละหนึ่ง
ไปไปเจ๊เนี่ย